เอาละฮะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Mono-Eye กันอีกเหมือนเดิมนะครับนะวันนี้ก็แม่ ก็ เห็นน้องไหมท่านผู้ชม อืมวันนี้จะมารีวิว skin ที่มันแจกฟรีในเนื้อเรื่องนั่นเองของเอ่อ มาการเรต้าหรือวิโอเลต้าปะจำไม่ได้นะครับท่านผู้ชมสำหรับน้องแมงมุมนั่นเองนะครับนะก็วันนี้ยังไม่มีอัปเดตอะไรมาเนาะท่านผู้ชมเอาจริงผมก็ มาจะมาวางแผนบิวเอ่อพวกเฟอร์นิเจอร์ใหม่นะครับนะเดี๋ยวขอซื้ออะไรมาให้มันครบๆก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูทางด้านของร้านค้าเหมือนจะยัง ไม่ค่อยมีอะไรนะเออก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะเออมันไม่ค่อยมีอะไรมาใหม่แต่ต้องรอวันวันนี่วันพฤหัสนะครับท่านผู้ชมเออแหม่ เสียงรถนี้มันช่างดังเหลือเกินโอเควันนี้จัดให้แค่เกมเดียวนะครับคือน้องตัวใหญ่มากนะครับแต่ว่าในเนื้อเรื่องก็รู้สึกว่า เออทีมงานเขาก็ทำสเกลน้องมาให้มัน เออเล็กๆอ่ะท่านผู้ชมแต่ก็ผมยังงงอยู่ดีนะครับท่านผู้ชมว่าเออเจ้า ตัวแมงมุมเนี่ย เสียชีวิตเพราะอะไรไม่รู้นะเดี๋ยวขออนุญาต หาก่อน มันอยู่ไหนเอ่ยนี่นี่นี่ตรงตรงนี้อ่าแล้วก็คลิกเข้ามา แล้วก็คลิกไปที่แมงมุมนะครับนะ ปรากฏว่าจะเห็นไอ้ตรงด้าน smiley face นะครับมันจะเขียนว่าเป็นศัตรูนะครับนะ อันนี้ผมก็ไม่ get นะครับว่ามัน เออใครเป็นฆาตกรเนาะอย่างอย่างตรงไม้เนี่ยก็จะเห็นคำว่าเห็นใจนะครับนะแต่เมื่อเราคลิกมาที่ทางด้านของคนป่านะครับเออแมะเขาให้ ท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมตรงทหารรับจ้างมันชี้มาที่คนป่านะครับนะเออซึ่งมันบอกชัดเจนเลยนะครับว่า ทำอะไรกับคนป่าหรืออะไรยังไงนะเออแต่เจ้าแมงมุมเนี่ยผมก็ยังงงว่าเออเป็นศัตรูกันแล้ว การตายของน้องเพราะใครหรือไอ้คำว่าเห็นใจนี้ไหมอาจจะบอกว่าเฮ้ย เออ เอาละไม่ต้องทรมานมากอะไรอย่างนี้เปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะผู้ชมเออแต่ว่าทางด้านของโจ๊กเกอร์เป็นเป็นศัตรูนะครับนะโอเคประมาณนี้แล้วกันในเรื่องเออ แล้วไอ้คำว่าแม็กนี้ผมก็ เออนายจ้างลูกจ้างนายแม็กนี้ก็ไม่รู้นะว่าเป็นใครเออปะประมาณนี้แล้วกันวันนี้จัดให้แค่เกมเดียวเท่านั้นเนาะน้องแมงมุมเพราะว่าก็ลง rank มาผมก็ rank ไม่ค่อยไต่ hunter เออก็ง่ายหน่อยเล่นง่ายหน่อยเดี๋ยวเราไปเจอกันใน rank เกมเดียวไปเจอกันครับผม มาท่านผู้ชม โรงพยาบาลนะครับนะเออก็ย้ำอีกครั้งนะครับในโหมดจัดอันดับมีด่านป่าเขาวงกตเข้ามาแล้วนะครับแล้วแต่ท่านผู้ชมจะสุ่มได้หรือเปล่านะครับนะโอเค แล้วเจอข้างหน้าใครเอ่ยเชียร์ลีดเดอร์หวัดไงหวัดดีเจอกับแมงมุมหน่อยเอาจริง skin ไอ้ตรงขาสองงามข้างหน้าน่าจะทำแหลมๆนะไม่น่าทำเป็นเท้านะท่านผู้ชมในมุมมองของผมนะ ยังไม่กดเชียร์นะครับจากเชียร์ลีดเดอร์โอเคพังไม้ไปก่อนนะท่านผู้ชม ก็มาผมต่อให้เลยปี๊ดปี๊ดอ่ะเออเราตามทันอยู่แล้ว speed มาจากใยมีหมออยู่ตรงด้านขวาแล้วปี๊ดปี๊ดมาก่อนหนึ่งทีแล้วผมตีมาไม่โดนชมไถใยไปก่อนหนึ่งอันแล้วสองอันเลยแล้วพังไม้ไปก่อนหนึ่ง step จากทางด้านของเชียร์ลีดเดอร์แล้วผมวิ่งอ้อมช็อตนี้มีการ recall down จากเชียร์ลีดเดอร์แล้วก็กดปี๊ดปี๊ดไปแล้วผมกด skill วิ่งไล่ตามมาจากใยนั่นเองพับไม้ไปก่อนหนึ่งทีสปอร์ตยังไงช็อตนี้มันต้องโดนหนึ่งแผลหนึ่งแผลโอเคตัดสินใจข้ามแผ่นไม้จากทางด้านของเชียร์ลีดเดอร์ ยังไง เข้าโรงพยาบาลไหมโอ้โหแล้วติดอะไรก่อน เออตัวใหญ่ไงตัวใหญ่ ยังไง speed มาโบเข้าให้โบเข้าให้ <laughs> ความสามารถแมงมุมก็คือถ้าเกิดเราวิ่งตรงใยนี้ก็ จะทำให้เราเพิ่ม speed นะครับนะถ้าสามขั้นก็เช็ดเลือดไวด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะท่านผู้ชมเออถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ใยสามารถทำให้เห็นออร่าสื่อได้ด้วยสวยเลย ไหนใครจะมาช่วย ผู้โชคดี คุณหมอ เอมิลี่ไดเออร์จะเข้าหรือเปล่า เป็นถึงขั้นหมอ เหมือนจะ เหมือนจะขาย phase หรือเปล่านี่ เออไม่มีใครวิ่งเข้ามาเลยอะ แล้วผมโซน ช็อตนี้แล้วมีเสียงหูฝั่งนี้นะ อ่าแล้วเป็นหมอไง ยิงใหญ่อุ้ยไม่โดนอะไรจอๆอย่างนี้ก็ไม่โดนอะโถเอ้ย ตีไปเลยเร่ง phase นะครับท่านผู้ชม ต่อให้เขาเป็นหมอก็ตีตีไปเลยยังไงเขาก็ฮิวได้อยู่แล้วพับไม้ไปเลยนะครับจากเอมิลี่ อุ้ยพับไม้กระโดดข้ามก่อนหนึ่ง step ตามสไตล์ Survival speed มายังไงอุ้ยอุ้ยกักไม้ โยกก่อน อุ้ยเขาผมนึกว่าเขาจะพับเมื่อกี้ อ่าแล้วโดนใยไงเห็นออร่าไง กระทืบไม้ไปเลยนะท่านผู้ชม หวดก่อนหนึ่งทีหวดไปก่อน อืมพ่นใยไปนะครับท่านผู้ชม ยังไงเชียร์ ปีดปีดไปก่อนปีดปีดไปก่อนแม่ speed มาก่อนอีกหนึ่ง step พร้อมกับพ่นใย sniper เรียบร้อยนะครับนะน่าจะบินแล้วนะครับเชียร์ลีดเดอร์โอเคสวยเลยสี่เครื่องกับบินไปแล้วหนึ่งคน คือ rank เราต่ำนะท่านผู้ชมแทบจะไม่ได้ไต่ hunter เลย <laughs> hunter rank หมาอีกมั้งเออ สับ skill แล้ว warp ไปเลยท่านผู้ชม โอเค ใครเอ่ยขอกระทืบก่อนตอนนี้ อยู่แถวนี้แหละท่านผู้ชมเข้าไม้สองแผ่นนะ speed มา speed อีกแล้วพับไม้ไปก่อน คือน้องตัวใหญ่นะท่านผู้ชมเออผมจะโค้งอ่ะเมื่อกี้ผมจะโค้งอ่ะอืมยังไงนักโทษช็อตไหม ช็อตไปก่อนหนึ่ง step แม่แล้วใหญ่เรา <laughs> พ่นไปไม่โดนด้วยนะ หวดเลยหวดเลยหวดเลยคิดว่าผมยัดไม้ใช่ไหมล่ะ เออเมื่อกี้ก็จะยัดนะแต่ว่าผมเห็นเขาพับไม้ ยังไงหลอก หลอกก่อนหนึ่ง step speed สองขั้น ยิงใหญ่ก่อนหนึ่งที ติด slow ไม่รอดช็อตนี้เซตก่อนหนึ่งเครื่องจากฝั่งเซอร์ ยังไงนักโทษ กระโดดข้ามสวย โอเค <laughs> ผมจะยิงใหญ่นะผมไม่อยากตีนะท่านผู้ชม <laughs> เอาจริงเมื่อกี้ก็ตีได้นะเออปิ้วเรียบร้อย มานี่ มานี่ นักโทษแหละ skin เพอร์ซนาใช่ไหม ถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยด้วย เพราะวีโอเลต้าขอล่าคนในรอบนี้ วีโอเลต้าจะ วีโอเลต้า จะ ไม่ทำร้ายใคร <laughs> ไม่ทำร้ายใครอะไรก็ว่าฆ่าไปแล้วคนหนึ่ง ไหนหมอเข้าหรือเปล่า เดี๋ยวเป็นทหารรับจ้าง skin แอปเปิลเหรอฮะไหนมาหน่อยสิ ยิงใหญ่ก่อนหนึ่งทีอุ้ยไม่โดนตีเลยตีเลย นักโทษยังไงช็อตนี้ ไอ้ทหารรับจ้างมันอยากมันอยากเซาซีป่ะ กระโดดหนึ่ง step speed ใหญ่มาอุ้ยแหลกอะไรอุ้ยช็อตไปก่อนหนึ่งที หวดเลยผมอะใครก็ได้ ใน map นี้ เหลือหนึ่งเครื่องว่ะท่านผู้ชม มันก็เครื่องเร็วอยู่นะ เจออันแน่ จะเอาไม้เหรอฮะน้องน้องจะเอาไม้เหรอ โอเค ติด speed ไว้ก่อนนะครับเผื่อเขาวนวนลายเดิมจะได้เห็นออร่านะเอ้ย หมอหมอหมอเปลี่ยนเครื่องก็ได้นะหมอ speed อุ้ย แขนมันสั้นแขนมันสั้น โอเคไอ้นี่มันวนวนที่เดิมแล้วโดนออร่าไง อ๋อ ยิงใหญ่ก่อนต้อง slow ไว้ก่อนท่านผู้ชมไม่งั้นเขาวนเรายับยับมี sprint ด้วย โอ้ยติดใจยะติดติดใจหมดติดใจหมด กระโดดข้ามแบบตึงๆกระโดดช้าอยู่นะตัวนี้ ยิงใหญ่ยิงใหญ่ ยิงใหญ่ไปให้คนที่ไม่มีเยื่อใยนะท่านผู้ชมเออมานี่ นักโทษเดี๋ยวเอาเอาโซนเครื่องนี้เลย ได้ข่าวว่าอยากปั่นเครื่องนี้ใช่ไหม เออ เดี๋ยวมีอ่าหิวเสร็จเลยดิ หิวเสร็จเลยดิหิวเสร็จเลยดิเดี๋ยวโอ้โหหมอมันดึงฟรี หมอมันดึงฟรี แหมมีถอนใยด้วยใครให้ถอนฮะ โอ้ยนั่นมันข้ามไม่นู่นแล้ววะไม่ไรปล่อยไปเป้าหมายเราคือนักโทษ อ๋อ speed ใยมันหมดไวมากนะยิงอุ้ยไม่โดนไม่โดนอุ้ยช็อตด้วยมันช็อตด้วย อ้าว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 ทำไม <laughs> ทำไมวิ่งชนกำแพงอย่างนั้น เจ้าไม่ได้ดูหน้าสินะเจ้าดูแต่หลัง งั้นก็อุ้ยไม่ขัดขืนด้วยท่านผู้ชม ส่งขึ้นสวรรค์ โอเค ไม่ขัดขืนแปลว่าไม่ต่อต้าน แต่เราขอมาดูเครื่องนี้ เพราะฮันเพราะเซอร์ วิ่งติดอีกแล้ว ยิงใหญ่อ้าวแดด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 ทำไมแดดทำไม ทำไมอยากแดดแบบคมๆหมอฮะหมอ คุณหมอ ไปไหน กระโดด พังไม้ไปก่อนนะครับท่านผู้ชม โอเค พับไหมไม่พับ ยิงใหญ่ไม่โดนพับไม้ไปก่อน โอ้วิ่งติดอีกแล้วกู กระโดดแบบตึงๆ กระโดดช้าๆกระโดดช้าๆ กระโดดช้าๆเหรอฮิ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 ได้ยินไหม <laughs> โอ้คือชุดน้องคือแบบออร่ามันแสงมันแบบเออแสงมันแบบเออเด่นมากเลยนะ คือรู้ว่าเป็นแมงมุมเลยอ่ะคือแสงมันแบบชัดเจนมากอ่ะ แล้วเหมือนมี something wrong มี something wrong กระโดดผมอะ ยังไงกระโดดสวน วนหรือเปล่าไม่วนกระโดดไปนู่นละ หรือว่าเขาจะวนนะเมื่อกี้ ยังไงทหารแดด ยิงใหญ่ไปก่อน ตีเต็มๆทางด้านของเก้าอี้ ดึงไปก่อนทางด้านของทหารรับจ้าง ยังไง เฮ้ย body block เลยเหรอใจเย็นลูกพี่ เย้ย เฮ้ยอย่าทำให้มันยากอย่าทำให้มันยาก <laughs> อย่าทำให้มันยากอย่าทำให้มันยาก ไอ้นี่ ชิวชิว ชิวหรอเครื่องมันจะเสร็จแล้วใช่ไหม ฮะ เครื่องมันจะเสร็จใช่ไหม มานี่ อ๋อดินดินเข้าไป จับวางอยากปั่นใช่ไหมฮะเครื่องนี้ นายอยากปั่นนักใช่ไหม อยู่ไหน ทหาร อันนี้ ต้องโดนต้องโดน โบะเข้าให้โบะเข้าให้ ดูไว้ครับน้องๆดูไว้ครับท่านผู้ชมสำหรับคนที่ไม่ยอมขึ้นเครื่องใหม่มันจะต้องโดนแบบนี้นะครับท่านผู้ชมเออเอาต่อหน้าเลยต่อหน้าแบบ มันต้องโดนอย่างนี้ท่านผู้ชมอืมเครื่องอื่นไม่ให้ปั่นฝืนปั่นไง โอเคก็เอาเป็นว่าคลิปนี้เป็นบ้างฝากกดไลค์กดแชร์กด sub กดติดตามไว้เจอกันในวันอาทิตย์นะครับไว้เจอกันครับบ๊ายบาย